ครับผม ก็สวัสดีพี่น้องครับผม พบพอกับเซียนบังอีกแล้วครับ อ่า มื้อนี้นะครับเนาะที่ พาพี่น้องมาเทสกลุ่ม เทสกลุ่มกระสุน ลูกแปดมิลนะครับเนาะ ลูกแปดมิล ของหนาไม้ครับ หนาไม้ยิงปลา ยิงลูกดอกนะครับเนาะ ยิงลูกดอกแล้วก็ยิงลูกเหล็กได้นะครับเนาะ ในระยะที่สิบเมตรกับ ยี่สิบเมตรนะครับเนาะเทสเบิ่งกลุ่มกระสุนกันครับว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ อ่า นะครับเบิ่งเบิ่งเป่าเลยครับ นี่ครับผมผมก็ตั้งไว้เรียบร้อย เป้านี่ มาตรฐานนะครับแม่นเลยครับเป๊ะเลยครับผม สิบเมตรก็คือสิบเมตรจากปลาย กระบอก จากปลายหน้าไม้ตัวนี้นะครับเนาะวัดไปฮอดสิบเมตร ครับ สิบเมตร ตัวพุ่นยี่สิบเมตรครับ อ่าสิบเมตรกับยี่สิบเมตร ตัวนี้วัดจากกล้องวัดระยะ แต่ว่า <laughs> แบตเบิดครับ ถ่านมันเบิด นี่ครับผมผมก็เลยใส่ท่อ พี วี ซี ครับ ตัวนี้มันสิยาวสี่เมตรเนาะครับเนาะสี่เมตร ผมก็ทบไปสองเทื่อมันก็เป็นแปดเมตรแล้วแล้วก็เอาอีกเครื่องนึงก็เป็นสิบเมตรพอดีครับนี่คือเป๊ะครับผม ผมก็วัดไปจนฮอดยี่สิบเมตรมาเบิ่งกลุ่มกันครับผมว่าสิเป็นจังไดครับผม ว่ากลุ่มสิออกมาดีบ่เนาะครับเนาะ รอติดตามครับผม ไปเบิ่งเลยครับ มาเบิ่งเป่ากันครับผม เออกลุ่มก็เป็นอย่างสี่เนาะ ปกติเนี่ยผมยิงเนี่ย ที่แรกๆอะ กลุ่มดีนะครับ ผม ผมยิงเบิ่งผมยิงหานัดเนาะครับตัวนี้ นี่ครับนัดนัดนี่ตั้งกล้องซื่อครับนี่ นัดนี่ตั้งกล้องนะครับนัดล่าง มาที่นี่นัดที่สองเขามานี่ นัดสามเขานี่ครับ สี่ห้าเขานี่ นัดที่หกเขาข้างใต้นี่ครับ นี่นัดที่หก หรือผมบ่ได้หยอดน้ำมันอันนั้นมันบ่วะ นี่แหละครับผม กลุ่มแต่ตอนใน ผมตั้งตอนนั้นเนาะ กลุ่มนั้นซ้ำเหรียญบาทนี่ครับสิบเมตรซ้ำเหรียญบาทเลย เป๊ะๆเลยครับกลางเป่าเลย เอาเดี๋ยวมาเบิ่งยี่สิบเมตรกันครับผม ยี่สิบเมตรว่าเป็นจังไดเนาะนี่ครับยี่สิบเมตรเป่าใสสะอาดนะครับ ลองเทสกลุ่มครับผม ไป โอเคครับ ไปครับผม ยี่สิบเมตรครับ ยี่สิบเมตรนะครับเนาะ ไปเบิ่งกลุ่มกันครับ กลุ่มน่าเกลียดมากเลยครับ นี่ครับเบิ่งสิบเมตรกันเลยครับสิบเมตรนี่ เบิ่งอีกรอบหนึ่ง สังเกตเบิ่งว่ามันสิขึ้น มันสิขึ้นเทิงเป้านี่เป้านี่นะครับ มันสิขึ้นมา มันสิขึ้นมาทางซ้าย ขึ้นทางซ้ายขึ้นหลายเติบครับแต่ว่าออกซ้ายนิดนึง สังเกตเบิ่งกลุ่มนี้ดีครับ เอาเบิ่งยี่สิบนะครับเนาะ ยี่สิบเมตรนะครับ กลุ่มแตกเป็นวาเหรียญนะครับผม อืด นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง เร่งหนีเลยครับทุกนัดเลย นัดหนึ่ง นะครับเนาะที่ผมนับได้ได้หนึ่ง นัดที่สองขามขามไปนี่ครับผมเห็นอยู่ว่ามันขาม ขาม อ่านี่นัดสองขามนัดสามครับ นัดสี่ครับ นี่นัดที่ห้า เข้านี่ อืม ผมกะ บ่เข้าใจกันครับว่าเป็นอย่างคือแตกปานนี้เนาะ ตอนผมใส่เรดดอทนะ เป๊ะๆเลยครับ ระยะสิบเมตรที่ผมตั้งไว้สิบห้าเมตร สิบเมตรสิบห้าเมตรกลุ่มแบบงามเลยครับ แต่ว่านี่แตก แตกคัก บ่ฮู้ว่าเป็นกับหยังเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่ที่แน่ๆบ่ได้เป็น บ่ได้เป็นเพราะคนหรอกครับเพราะว่าผมใส่ ขาจับเนาะครับเนาะ นิ่งครับ แบบนิ่งเลย เดี๋ยวไปเบิ่งปัจจัยหลักๆมันครับว่ามันเป็นกับหยังเนาะครับเนาะไปเบิ่งที่โตหน้าไม้กันครับ นี่แหละครับ กล้องนี่ก็เป็นกล้องเก่าๆแล้วเนี่ยเนาะเนี่ยแหละเนาะครับเนาะกล้องเก่า ตัวนี้มันอาจจะโยกได้นะครับโยกนิดๆมันก็โยกแหละครับ ทุกตัวนะครับเนาะแต่ว่ามันก็กลับขึ้นมาตำแหน่งเก่าคือเก่าครับ นี่ครับ เห็นถ้าโยกบางนี่มันก็กลับไปกลางโยกไปไหนมันก็กลับมากลางคือเก่า นี่ มันก็ตั้งไว้ ซูมสามเท่านะครับบ่ได้ซูมบ่ได้ซูมอีกเนาะครับเนาะ ซูมไว้แค่สามเท่า บ่ฮู้ว่าเป็นกับหยังครับนี่น้ำมันผมก็หยอดเรียบร้อยเบิดครับทั้งในผมก็หยอดแล้ว แต่ว่าเอาไว้ดนครับฝุ่นจับเบิดบ่บ่บ่ได้อันนั้นจักเทื่อ บ่ได้หยิบออกมายิงจักเทื่อเนาะ นี่ครับผมกระสุนมันเนาะแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นลูกดอกนี่ผมว่า ผมว่าน่าจะเข้าเป้าดีกว่านี้เด้ครับ ถ้าลูกดอกเนาะครับเนาะ ลูกดอกนี่เป้าเป้าจะนิ่งกว่าครับลูกดอกหางแดงหางเขียวนะครับผมเคยลองยิงมันอยู่ครับ ระยะไกลๆก็ถือไหมครับแต่ว่ามันสิตกแน่จักหน่อย ถ้าเป็นลูกดอกสีดำนะครับเนาะ เป็นพวก คือคล้ายๆไฟเบอร์ลูกดอกไฟเบอร์นะครับ ดากอ่อนๆปีกอ่อนๆนะครับโอ้นั่นแห้งแม่นครับพี่น้องครับ แห้งครับผม นี่ครับ เป้า กล้องก็เป็นกล้องไอ้ ราคาถูกๆนะครับเนาะ ตอนนั้น ซื้อมาเพื่อว่าจะเอามาติดไอ้ปืนอารมณ์นะครับ แต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดนะครับ นี่ครับผม เอาผู้ใดสนใจนะครับเนาะผู้ใดสนใจหน้าไม้ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เป็น เอ็ม ยี่สิบแปด นะครับเนาะ เอ็ม ยี่สิบแปด นี่ผมได้มามือแรกนะครับเนาะ ออกใหม่ๆเลยผมได้มาราคา เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับเนาะ เจ็ดพันสามร้อย บ่รวมชุดอิหยังนะครับได้มาแต่โตเปล่าๆนี่ครับผม เบ็ดเสร็จแล้ว เบ็ดเสร็จแล้วทั้งลูกดอกทั้งอุปกรณ์อิหยังทั้งหมดของผมมันเป็น แปดพัน กว่าบาทครับ เป็น แปดพัน กว่าบาท ผมตัวนี้ผมผู้ใดสนใจผมจะปล่อยเป็นมือสองอยู่ครับผม อืม นะครับ ยิงป่านะครับยิงป่านี่ได้การเลยครับแม่นให้แม่นก็นาไม่ ผาอันนั้น ผาผายิงป่าเฮานะครับ แม่นกว่าแน่นอนครับผมการันตีเลยครับผม อืมผมการันตีได้ครับ ตัวนี้ผมซื้อมาบาง สามปีที่แล้วครับไปยิงก็บ่ได้ยิงหลายปานใดซ้ำเห็นคลิปแล้วครับผม บ่ค่อยได้จับนะครับเนาะ นะ อ่าทักมาหลังไมค์ด้วยครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อหน้าไม้ตัวนี้ ยิงลูกเหล็กแปดมิลแล้วก็ลูกดอกนะครับเนาะ อ่า ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปหนาครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็ เดี๋ยวผม เอ่อเอาลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับเนาะ Facebook นะครับเนาะ ก็ทักเข้ามากันได้ครับมาสอบถามราคาติดต่อกันได้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปสั้นนี้ก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอิหยังแน่ก็คอยติดตามเบิ่งครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ